สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้เป็นเพียงแค่ในการนำเสนอแนวทางตัวเลขเพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เลขมงคลในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ วันสวรรคต รัชกาลที่เก้านะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าเก้า นะคะ สิริพระชนพรรษาพรรษาเอ่อแปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า ปีนะคะ วันถวายพระเพลิง วันที่เอ่อยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของเนน ซื้อหวยยังโยม วันที่หนึ่งตุลาคม หกห้า นะคะ ก็จะมีตัวเลข เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ สี่สอง แล้วก็สองแปดนะคะ ของเนนน้อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของ อ่า ควายนำโชคนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ สูตรใหม่นะคะ ให้บนกับล่างนะคะ ก็จะมีตัวเลข หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองสี่ สองหกนะคะ ของควายนำโชคนะคะ แนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ รัฐบาลไทยของไมเออร์นะคะ แอดไมเออร์นะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ วิ่งลูดให้เจ็ดกับสองนะคะ เลข ก็จะมีตัวเลขเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัวก็จะมีห้าเจ็ดสอง ส่วนเลขสองก็จะมี สองสี่ สองห้า สองเก้า สามตัวก็จะมี สามเจ็ดเก้านะคะ ของไมเออร์แอดไมเออร์นะคะ เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่หนึ่งตุลาคม หกห้านะคะ เด่นแปดกับหกนะคะ ชุดสามตัวก็จะมีตัวเลข แปดศูนย์หก ห้าศูนย์แปด เจ็ดสี่หก สามสี่แปด เก้าหกศูนย์ หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกแปด สี่แปดห้า สองแปดหก ชุดสองตัวก็จะมีตัวเลข ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกแปด แปดห้า แปดหกนะคะ ระวังเบิ้ลกับหามนะคะก็จะมีตัวเลข หนึ่งแปดแปด แปดแปด หนึ่งหกหก หกหกนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นของ เอ่อ พญาคันคากนะคะ ก็จะมีตัวเลข แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดแปดนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ เด่นหลักร้อยก็จะมีตัวเลข มีแปด มีสอง มีห้านะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าเอาให้รวย เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นของเลขน้ำตาเทียนนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ แท้มากแม่นะคะใบนี้ใบแท้นะคะก็จะมีตัวเลขมีแปด มีหนึ่ง มีหกนะคะ เห็นชัดจริง ก็จะมีตัวเลข แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกหก นะคะ คัดมาแล้วก็จะมีตัวเลข หนึ่งห้า แปดห้า หกหก แล้วก็หกสี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ เลขชุดตัวเลือกนะคะก็จะมีตัวเลข สองแปดหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง สามหกหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่ง สองแปดสี่ สี่หนึ่งสี่ สามหกสี่ หนึ่งสามสี่ สองแปดห้า สี่หนึ่งห้า สามหกห้า หนึ่งสามห้านะคะ เลือกเฟ้น สี่หนึ่งห้า หนึ่งสามสี่ สามหกสี่ สองแปดห้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เออขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ถูก เอ่อ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ